อ้าว ไม่ต้องมาแล้วนะไม่ต้องบินไม่ต้องจองตั๋วมาแล้วนะชาวไต้หวันไม่ต้องจองตั๋วแล้วนะ ป๋าหยอกครับป๋าหยอกป๋าหยอกแซวเล่นๆครับแซวเล่นๆใครจะไป สู้เนาะชาวไต้หวันเนาะ
เราไปกินไต้หวันหมดยังครับ
น่าจะอยู่ไต้หวันหมดแล้วครับตอนนี้เงินวอนกำลังจ้าจะไปเก็บเงินวอนอยู่ มือหนึ่งโลกนะครับชาวไต้หวันเหลี่ยมแง่งไม่โอ้โหอายุเจ็ดสิบห้านี่ มาเลยครับ อามีให้เอาพกบัตรกับเบอร์บัญชีมาเลย
ที่ทอดมามือนึง
อ่า
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทางมีให้ป๋ามีให้ค่าน้ำมีให้ อ่า
ของของอุ้งอิงให้ก่อนของอุ้งอิงให้ก่อน
อ่า ได้ก่อนหนึ่งหมื่นแล้วยังป๋าได้ยัง
ยัง
ยังไม่ได้เฟสสองเฟสสองเนาะ
สามที่สามอ่ะ
อันนี้สามเลยอ่ะอ๋อรอที่
นี่คนจนกับพิการ
อืม รอก่อนรอก่อน ไม่โอ้โห
กำลังซ้อมอยู่ยังไม่เอาจริงก่อนซ้อม
อันนี้ซ้อมแค่ออกแค่ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
เดี๋ยวเอาจริงก่อนแล้วค่อยมา
อ่า ฮึบไม่ มาแล้วฝนจะมาแล้ว
เฮ้ยฝนมาอีกแล้ว
ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณป๋าชัยของเราครับเป็นกำลังใจให้กับสายกีฬาทุกท่านนะครับ เพจถ่ายทอดสดกีฬาสนับสนุนการออกกำลังกาย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ